และวันนี้ค่ะแน่นอนนะคะเราจะได้มาฟังกันนะคะว่าทางผู้จัดงานเนี่ยทำไมเขาถึงเอาหุ่นยนต์มาร่วมแข่งขันกีฬานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มาพบกับผู้บริหารของเรากันดีกว่ากับท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทซิทรอนิกส์จำกัดคุณอัศวรรณ เรืองชู
สวัสดีครับทุกท่านครับผมอัศวรรณ เรืองชูนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Systronics จำกัด ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับและสละเวลามาร่วมงาน Sport Day AI ของเราในวันนี้ ก่อนอื่นนะครับผมขออยากให้นักกีฬาของเราไปพักก่อนดีไหมครับนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวในการแข่งขันหลังจากที่ผมพูดแล้วนะครับขอเชิญนักกีฬา ทยอยเดินกลับไปพักก่อนนะครับ นี่ครับนักกีฬาของเรานะครับ นี่ครับ และนี่นะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่เรามีการจัดแข่งขันกีฬาที่แข่งด้วยหุ่นยนต์นะครับทั้งหุ่นยนต์ที่เหมือนสุนัขหรือว่า Dog Robot นะครับและหุ่นยนต์ที่เหมือนมนุษย์หรือเราเรียกกันว่า Humanoid นะครับ ทำไมต้องเป็น Dog Robot ทำไมต้องเป็น Humanoid และทำไมต้องเป็น Sport Day ในวันนี้นะครับ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตอนนี้นะครับเราเข้าสู่ยุค AI แล้ว นะครับแต่ AI ทุกคน ที่ทุกคนใช้อยู่ณตอนนี้นะครับว่าจะเป็นแอปต่างๆโมเดลที่มาจากการ training AI ต่างๆนะครับ ผมขอใช้คำว่า AI ที่เราใช้กันอยู่เนี้ยเป็น AI ที่เป็น นามธรรม นะครับนามธรรมแต่นะครับวันนี้นะครับหรืออนาคต เจเนเรชันต่อไปของ AI นะครับจะเป็น AI ที่สามารถจับต้องได้แล้ว AI ที่สามารถจับต้องได้หรือถ้าผมใช้คำนี้แล้วกันผมรู้มันถูกหรือเปล่าเพราะมันเป็นเรื่องใหม่มาก AI ที่เป็นรูปธรรม หรือ Physical AI นะครับ Physical AI นั่นคือ AI ทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งผ่านตัว Robotics AI ทั้งหมดจะถูกส่งผ่าน Robotics ให้เป็น AI ที่เป็นรูปธรรมหรือจับต้องได้นะครับ แล้วทำไมนะครับต้องเป็น robot เท้าความนิดนึงครับ มนุษย์เรานะครับอยู่กับหุ่นยนต์กันมานานมาก เราคงเคยเห็นภาพหุ่นยนต์ที่เป็นแขนกลลักษณะนี้ตั้งแต่ปี 1961 แล้วที่เราใช้งานกันมา ยาวนานกันมากที่เราใช้แขนกลกันมานะครับ จนมาวันนี้เราพยายามพัฒนาหุ่นยนต์ที่เหมือนมนุษย์นะครับทำไมเราต้องพัฒนาหุ่นยนต์ที่เหมือนมนุษย์นะครับ Facility ต่างๆที่เราสร้างขึ้นมนุษย์สร้างขึ้น บ้าน อาคาร ลิฟต์ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เราออกแบบมาเพื่อให้มนุษย์ใช้งาน มนุษย์ใช้งาน งานต่างๆเนี่ยทุกอย่างในโลกนี้เราออกแบบมาให้เพื่อมนุษย์ใช้งานนะครับ แต่มันจะมีงานหลายอย่างที่มนุษย์ไม่อยากทำซึ่งศัพท์นะครับในทางเทคนิคเราเรียกว่างานที่เป็น operation function งาน operation function อย่างนี้นะครับ คืองานที่เป็น routine ต่างๆนะครับ ผมขอบัญญัติสั้นๆ 4 คำ งานที่มนุษย์ไม่อยากทำได้แก่อะไรบ้างครับ 1. เหม็นครับ เหม็น 2. ร้อนครับ มนุษย์ไม่อยากทำ 3. ตรงข้ามกับร้อนก็คืออะไรครับ หนาว มนุษย์ก็ไม่อยากทำอีก และ 4 สุดท้ายนะครับก็คือเสี่ยงภัยครับ หรือเสี่ยงอันตราย เหม็น ร้อน หนาว เสี่ยงอันตราย 4 อย่างนี้นะครับ เป็นสี่งานที่มนุษย์ไม่อยากทำและมนุษย์ไม่ควรทำและเมื่อวันหนึ่งนะครับ เราพัฒนาหุ่นยนต์เนี่ยมาถึงระดับหนึ่งที่เราทำเนี่ยหุ่นยนต์ได้เหมือนมนุษย์แล้วนะครับหรือเป็น humanoid แล้วเนี่ยดังนั้นในการใช้งานหุ่นยนต์ที่เป็นมนุษย์หรือ humanoid เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเลย ที่มนุษย์ใช้อยู่ อย่างเราเห็นเครื่องกลแขนกลต่างๆเนี่ยเราต้องสร้างลายการผลิตให้มัน เราต้องทำ facility ต่างๆ ให้มันเพื่อให้มันทำงานได้นะครับ แต่เมื่อเราใช้หุ่นยนต์ที่เป็น humanoid ปุ๊บเนี่ยนะครับ ทุกอย่างไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เราสามารถนำหุ่นยนต์ที่เป็น humanoid เนี่ยมาทดแทนการทำงานของมนุษย์ที่ไม่อยากทำ4งานเมื่อกี้ได้ทันทีนะครับ และเมื่อเรามี AI นะครับ เรามี AI นะครับ มันทำให้นะครับพัฒนาการของหุ่นยนต์ ความก้าวหน้าทางด้านการเขียนซอฟต์แวร์หรือ coding ต่างๆเนี่ยเราก้าวกระโดดมาเร็วมากนะครับ จากเดิมนะครับที่หลายๆสำนัก ผมใช้คำว่าสำนักแล้วกัน คาดเดาไว้ว่าภายในปี 2035 หรืออีก 10 ปีข้างหน้านะครับ Humanoid จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของมนุษย์มากขึ้น แต่ตอนนี้นะครับผมบอกได้เลย พอเรามี AI ปุ๊บเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยจาก 10 ปีนะครับ มันอาจจะเหลือแค่ 2-3 ปีนี้แล้ว ที่ Humanoid จะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตประจำวันของมนุษย์มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังเข้าสู่ยุคของ Physical AI นะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับอย่างสมบูรณ์แบบ บางสื่อก็ใช้คำว่า real world AI นะครับ real world AI ดังนั้นในอนาคตนะครับหุ่นยนต์ humanoid เนี่ยจะเหมือนโทรศัพท์มือถือที่เราซื้อกันอยู่ทุกวันนี้ครับ เหมือนยังไงครับ เวลาเราซื้อโทรศัพท์มือถือมาเนี่ย มันก็จะมีเครื่องมาให้เรา โทรศัพท์พื้นฐานได้ใช้ฟังก์ชันพื้นฐานได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราจะต้องใช้มือถือสำหรับฟังก์ชันพิเศษ เราต้องทำไมครับ จ่ายเงินเพื่อซื้อแอปต่างๆ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลง วิเคราะห์นู่นวิเคราะห์นี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะจ่ายตังค์เพื่อซื้อแอป เพราะฉะนั้นในอนาคตครับ robot เนี่ยมันก็จะมาแต่ตัว robot เหมือนกัน ในอนาคตเราก็ต้องซื้อแอปเพื่อให้ robot หรือ humanoid ต่างๆเนี่ยทำงานตามที่เราต้องการ เช่น งานในสต็อกหรือคลังสินค้านะครับ งานทดลองในห้องวิทยาศาสตร์ที่มีความอันตรายนะครับ งานในร้านสะดวกซื้อ หรืองานทางด้านบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ แอปพวกนี้ในอนาคตก็จะเหมือนกับแอปในมือถือนะครับ เพราะฉะนั้น ช่องทางของคนไทยเราสามารถพัฒนาแอปพวกนี้ได้ และวันนี้ก็เป็นที่มาส่วนหนึ่งที่ผมเชิญนะครับ ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ทีมหุ่นยนต์ฟีโบนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางทีมหุ่นยนต์ฟีโบกำลังพัฒนาแอปนะครับสำหรับหุ่นยนต์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับ นอกจากหุ่นยนต์แล้วนะครับ แอปจึงมีส่วนที่สำคัญมากในอนาคต แอปจะมี value ที่มากกว่าตัวหุ่นยนต์ในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือช่องทางที่คนไทยเราสามารถทำได้ และเราทำได้ดีด้วย และในอนาคตเราสามารถทำแอปต่างๆนี้นะครับ ออกไปขายได้ทั่วโลกนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายนะครับ การแข่งขันรวมถึงเราเชิญผู้ร่วมงานในวันนี้มาแข่งขันด้วย และตอนท้ายมีของรางวัลมากมายนะครับ เป็นการแข่งขันกีฬาด้วยหุ่นยนต์ครั้งแรกในประเทศไทย ขอบคุณครับ